สวัสดีครับทุกคน เราฟาร์มมาตั้งนานนะครับ ก็ในที่สุดก็2 ล้านแล้วนะครับ เราจะมาเปิด portal นี้กันนะคะ เพื่อเข้าที่ลับ ที่ลับก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ Ancient Island เนี่ย มันประมาณ 85,000 ใช่ปะค่อยเข้านะทุกคน มาเข้าเรื่องกันดีกว่า ทุกคนเนี่ยเดินมาตรงประตู Ancient นะครับ แล้วก็เดินมาตรงเสานี้ แล้วก็เดินหน้า แล้วก็หันฝั่งนี้นะครับ ก็จะเจอประตูนี้นะครับ ถ้าไปโลก Tek ได้นี่คือจะเยี่ยมยอด เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้สเก็ตบอร์ด Tek ด้วย ถ้าไปโลก Tek เราจะเข้าที่ลับได้อะเฮ้ย ป้ามันไม่ค่อยได้อะไรอ่ะทุกคน แต่มันออกไงก่อน ก็มีวิธีนะครับ ก็อันนี้ โอเค ทีนี้ก็ว้ามา มาใช่เหรอ โอเค damage มันก็น้อยหน่อยนะครับทุกคน 271แล้ว แบบ264แล้ว มา รออีกปีกอีกตัวนะครับ อ่ะ พอแค่นี้พอ ไม่ต้องรออีกปีกแล้ว ทีนี้มันได้เท่านี้ใช่ป่ะ ก็เอาเลย แล้วก็เอาไปฟาร์มนะครับ ฟาร์มโลกไหน ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็จะแบบ ก็เข้าที่ลับอย่างเดียวนะ อาจจะเป็นแบบฟาร์มด้วย อ่ะ เปิดได้2อันแล้วนะครับ ทีนี้ candy ก็ยังเปิดไม่ได้นะคะ วิธีฟาร์มเงินเยอะๆก็มีนะครับ เราเปิดของขวัญแค่นั้นนะทุกคน ก็คือเราไม่ได้ฟาร์มจริงนะทุกคน เราแค่รอเปิดของขวัญ เอ้ย ฟาร์มดีอยู่นะ ก็คือมีคนให้แลกกับ40 ล้านนะครับ เป็น2ตัวเนี้ย ไม่รู้ว่าคุ้มไหมทุกคน อุ้ยได้น้อยมาก ร้อยถึงเทคก่อนเถอะ แล้วก็เทคเนี่ยพอเปิดของขวัญปุ๊บอาจจะได้หลัก M นะทุกคน ไม่ใช่หลัก K แน่นอน แต่เป็นหลัก M นะทุกคน ก็คือแบบ 2M พวกนั้นนะ เราก็ไม่รู้นะว่าจะได้เท่าไหร่ ส่วนกล่องนี้ไม่รู้แน่นอน เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยฟาร์มนะทุกคน แล้วพวกแมวยักษ์เนี่ยก็สำคัญอยู่นะ แต่ว่ายังไงดี เปิดยากแค่นั้นแหละทุกคน <coughs> ไปทุกคน มันได้ถึงนิ้วแล้วใช่ไหมครับ ตามพวก ซามูไรบูพวกนี้ก่อนนะทุกคน แพนด้า 63% นะ โอเค เราออกนะครับ แล้วก็มา กัน ได้เยอะอยู่นะ ไปคน อุ้ย 11B ว้าอย่า แบรนด์เนี่ยได้เยอะนะครับ แบรนด์อ่ะคนเนี้ย กับ 140 VM นะครับ ได้เยอะมาก ไป ฟาร์มกันต่อเชย เขาน่าจะมีหลัก M แล้วไปโลกเทคแล้วแหละ ไปฟาร์มโลกนี้กัน อ่ะ สเก็ตบอร์ดนี้เคย สอนยัง น่าจะเคยแล้วแหละ ส่วนใครที่มาดูคลิปนี้แทนคลิปสเก็ตบอร์ดนั้นนะครับ จะพาไปให้ดูแทนนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาในโหมด hardcore และมาที่ shop นะครับ เฉพาะ hardcore นะ พอเข้ามาที่ shop ปุ๊บ ให้ทุกคนเนี่ย เดินมาที่บ้านนี้นะคะบ้านสีม่วงเนี่ย มันจะเห็นล็อกอยู่นะครับทำได้แค่โหมด hardcore นะ เพราะ normal ทำไม่ได้ ทีนี้ก็คลิกแล้วก็ do you want to enter กด yes นะครับ มันก็จะ warp skate house นะครับ ตอนแรกมันจะมีสเก็ตบอร์ดให้เก็บตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นสเก็ตบอร์ดแนว อุ้ย หัวติดเลยนะคะ ก็คือเป็นสเก็ตบอร์ดแบบนี้นะครับ ตั้งอยู่ตรงนั้น วิธีเอาง่ายสุดๆเลยจะบอกให้ bye bye ทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแจก ตัวที่ไม่ใช้แล้วนะคะ พวกตัว K เนี่ย ไปให้กับคนที่ damage น้อยนะครับ หรือถ้าเจอ FC ก็จะแจกด้วยนะครับ รอติดตามกันเลย และจะโพสต์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงคลิปแจกนะครับ บ๊ายบาย